เจนนี่ รัชนก ปรับการแต่งกายขีดกลางทรงผมใหม่ พร้อมรับบทผู้ประกาศข่าวสาว เรียกได้ว่าสร้างความเซอร์ไพรส์กอกันไปแล้วก่อนหน้านั้นสำหรับเจนนี่ รัชนก ก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่า ทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง เจนนี่รัชนก สุวรรณเกต ได้ปรับเปลี่ยน ผันตัวมาเป็นผู้ประกาศข่าวไฟแรง ทางช่องอมรินทร์ทีวีในรายการทุบโต๊ะข่าว ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาไปทั่ววงการเลยทีเดียว หลังจากมีหลายกระแสทางด้านบวกและด้านลบ ทางด้าน เฟซบุ๊ก โย คณากร คืบหน้าข่าว ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงสาว เจนนี่ว่าในฐานะคนข่าว ขอชื่นชม เจนนี่ ที่เพิ่งมาอ่านรายการทุบโต๊ะข่าว อ่านข่าวดีมาก จังหวะ น้ำเสียง ดีจริง ชอบชอบอ่านดีกว่าผู้ประกาศบางคนอีก สนับสนุนให้มาด้านนี้เลยครับ เพียงแค่ปรับทรงผมและการแต่งตัวอีกนิด เพื่อความน่าเชื่อถือ แอบดูตั้งแต่ตอนซ้อมเบอร์อะไรดีก็ต้องบอกว่าดี และในเวลาต่อมาทางด้านเจนนี่ก็ได้เข้ามา คอมเมนต์ทันทีว่าขอบคุณมากๆนะคะ หนูจะรับทุกคำแนะนำไปปรับใช้นะคะ